วัยวาฮจะปอพรุเตียรน่อนะอชยมยบก็มองลยในบางย่าเนลุ่นหลอดุาเกลายเว้ยเอเว้ยรอรุนหลใคเน่นะฮะยังมีแต่เนี่ยละเวลาคนนพสควาโโกเนี่ดนน่นะมาอปูนะส้มมากมีกมีมาส้มมาโอ้ยเจ้เออเจ้าเจ้โอต่นมเลลเลยเดี๋ยวได้โอโกวาฮงอช่วมุเดี๋ยวปล่อยเอ tao mango hlo sao sao wa ka tham hay phu pha che la mai phu pha na wa pa ko la ya la plot lu ple na uh uh ya na tu no kha la ya wa phu sat la ko ko na a ya phu phu chua ko mo tao tu yen no tam mon no op ba ka op ba ka ก็ได้ก็มีชมโมออแล้วก็ผู้ชิวภาษาสุภาในแม่บ่เนาะโอ๋ก็บ่แต่แต่มื้อเนาะเออมันเฟลบ่อืมชาหน้าๆฝ่อชาเน่แล้วบ่ยังก้อยเนาะถ้าจ่อเนาะดูดูอยู่ทุบโผล่เว้ยถ้าออเนาะจ่อดาหน่อยพนมมึงจ่อดาหน่อยแล้วจะรอบ่หน่อยเนาะชันน่าอร่อยเนาะโอ้ยพนมมึงจ่อบานน่ะอืมลูกนี่นอนถ้าถ้าออหน่อยเนาะรอบ่เนาะผู้เย พ่อูดยยเฮอพอลีดาก็ลาวาดก็ลาสูดไกระโรดาอีเ็ะโเฮนี่พอพวพ่อพู้มุสเฮ้อกลาเฮ่อพ่อพูดมุสเี่อป้าลาเฮ่เนาะแต่ฮีก็ลาว่าเฮอเฮ่อเนาะเฮ่เฮ่เ่ออุลกกลาวมุสช่วยนะนี่งล้าชเวามเฮ้ไปกันเลยเจามเด็กกลาวมุสแล้รชียานอ

월을관해내가떠어다오진어응나빠옌료니쿠런어응응노럭가노래데도노노래요응나메루이제어따어따어노우머거데너이러러러서소로나르드러우머고루너이제따어푸예도와나하오메들에냐토냐러어조타냐버푸예따오야옌나거러바 ตัลตูลอนอเจ็บหรือว่าผูดย่ไอเนี่ยตาขายเนี่ยเว้หเก้เฮ่อปาน้เฮอูมารกอปัวยอกูลองเล็บไปเน่แม่เตรเดูเิเอาไว้ก้เฮ่อับลัวรับลเนาะปังยอนรากัวลวัวรับปังยอนพชอกัวเยตายูเนกัวตามร้อนาะเว้าหเ้อแม่เตเลลูกเดํมสุกีดูเนาะเนาะเดี๋ยเนาะจะเนาะตาดายดูคิดดูดิดอลอจบ เกรเเว้นาะเรกรเนาะเนี้ยเราขมงก็ทำดูตาคู้กดอละไรกดแชช์กดติดตาเดียวชาใช่เนาะเอซีจ้าชาเนาเวยเนาะทำเล